ชีวิตสะดุดการงานติดขัดดวงดาวไม่เป็นใจ ต้องมาเติมพลังมูที่นี่เลย วันนี้พวกเรา The Mu Walker มากันที่วัดญวนตลาดน้อย เป็นวัดเก่าแก่ใจกลางกรุงที่สายมูชาวเวียดนามและชาวจีนแอบมาไหว้กันเงียบๆมานานแล้ว ซึ่งเป็นวัดที่มีเรื่องราวของการบูชาเทพนพเคราะห์ใครได้มามูที่เนี่ยจะทำให้ชีวิตไม่ติดขัด โดยเฉพาะคนที่การงานและการเงินสะดุดอยู่อะต้องมามูที่นี่เลย วัดญวนตลาดน้อยหรือวัดอุภัยราชบำรุง เป็นวัดสายเวียดนามและจีน สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่งโดยชาวยวน และไฮไลท์ของวัดเนี้ยคือพิธีการบูชาดาวนพเคราะห์ที่จัดตามฤกษ์จริงทุกปี สายมูแท้ๆเขาจะรู้ว่าการบูชาดาวคือการสะเดาะเคราะห์ที่แม่นยำที่สุดแบบหนึ่งแล้ว โดยเฉพาะดาวราหูที่ว่ากันว่ามีอิทธิพลมากๆในดวงดาว และวิธีการไหว้ง่ายมาก เตรียมธูปสามดอก เทียนหนึ่งคู่ ดอกบัว ผลไม้มงคล และให้เราตั้งจิตให้สงบเริ่มไหว้พระประธานในโบสถ์และขอพรอะไรก็ได้ที่เราติดขัดอยู่ตอนนี้ โดยเฉพาะเรื่องงานและเรื่องเงิน และพิธีบูชาดาวนพเคราะห์ที่นี่จะจัดปีละหนึ่งครั้ง โดยยึดวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก ในเดือนกุมภาพันธ์ แต่ใครอยากมามูในวันปกติเหมือนพวกเราก็ไม่เป็นไรนะ ถึงไม่มีพิธีแต่เราก็ได้รับพลังงานแน่นอน เนื่องจากพิธีนี้มีมาตั้งแต่สมัยนู้นรอหนึ่งเลยอะพวกเราเลยถือโอกาสนำแผ่นบูชาพระราหูมารับพลังงานด้วยซะเลย เป็นแผ่นบูชาพระราหูที่พกติดตัวไปไหนก็ได้ และออกแบบได้เรียบง่ายและสวยงามมากๆนะครับ อีกอย่างอะช่วงนี้ดาวราหูย้ายอะทุกลัคนาราศีได้รับผลกระทบแน่นอน เลยต้องพกแผ่นพระราหูมาด้วย อุ่นใจดี และแผ่นพระราหูนี้ยังได้รับการปลุกเสกตามฤกษ์ที่ถูกต้องด้วยนะ ช่วยหนุนดวงขจัดสิ่งอัปมงคล และยังกันภัยอันตรายอีก ใครสนใจจะบูชาก็แปะไว้ท้ายคลิปนะครับ และวิธีการเดินทางมาที่นี่ก็ง่ายมากแค่ขึ้น บี ที เอส และลงสถานีตากสิน และเดินไปขึ้นรถที่โรบินสันสะพานตากสิน สาย เจ็ดสามกเป็นรถปอนะ ถึงวัดญวนเลย และวันนี้เป็นวัดที่สงบมาก เหมาะกับสายมูที่อยากเสริมดวงบูชาดาวนพเคราะห์และสัมผัสวัฒนธรรมเอเชียตะวันออกแบบแท้จริง วัดญวนเหมาะมากๆครับ ส่วนใครที่ตามเรามามูที่นี่ก็แชร์ประสบการณ์ใต้คลิปได้นะครับ แล้วใครต้องการแผ่นบูชาพระราหูไว้ติดตัวเพื่อเสริมดวงหนุนดวงป้องกันภัย กดตะกร้าได้เลยฮะ และคลิปหน้า The Mu Walker จะไปที่ไหนก็ติดตามไว้เลยนะครับ